สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2567 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาพ่อศักดิ์นะครับผม สวัสดีปีใหม่พ่อศักดิ์ท่านผู้ชมนะครับ เลขนอนมา เจ้าของเลขนอนมานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของพ่อครับ สูตรบนมาล่างเด้อครับผม หลัก 10 บน 8 หลักหน่วยล่าง เอ้ย หลักหน่วยบน 9 นะครับ 10 หน่วยบนมาล่างนะครับ สูตรงวดที่แล้ว <laughs> เอา แต่ว่าหลุดอยู่ครับ งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง หลุดคือหลุดนะครับท่านผู้ชม เอา พามาหาพ่อเพิ่นนะครับ มารับชมงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับผม นี่ครับ เจ้าของสูตรนอนมานะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณพ่อ เป็นไงปีใหม่นี่แม่พ่อ
สวัสดีค่ะ
หมานบ่พ่อ
บ่หลี
บ่หมานบ่
หมาน ทุ่มมื้อวาน 66 หมานตั้งเสียเลยแล้ว
อ่ะ สวัสดีครับพ่อศักดิ์
ทุ่มมื้อวาน 66
ไปไสแล้วบัดนี้พ่อ เอาสูตร ตำราท่านผู้ชม
เข้าไปหาพ่อใหญ่อ้วนแล้วว่าสิไปตึกแห
อ้าว พอดีตัว
ไปก็เลยหลบมา
ครับ พอดี พอดี
พ่อศักดิ์ไปเอาตำรา นะครับ รอก่อนนะคะ
เอางวดที่แล้ว เอา จังไดพ่อ ยังใส่สูตรเก่าบ่
บ่ บ่
เปลี่ยนบ่พ่อ
เปลี่ยนสูตร
นี่ครับ สูตรบนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 10 บน 8 หน่วยบน 9 เห็นบ่ครับ 8 9 มาล่าง สูตรนี่ โอ้ ที่จริงพ่อมาเดินดีนะครับ ก็ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุด
หลุด หลุด หลุด
แต่ว่าให้เบิ่งซื่อๆว่านี่
ถ้ากลับก็ยังว่าหลุดอยู่คัน
เออ ถ้ามาตัวกลับ โอ้ย มาพ่อเพิ่นเน้นตัวเดียว 53 เป็น 544 ท่านผู้ชมนะครับ
เอา งวดนี้งวดแรกของปีเด้อพ่อ งวดนี้
บ่ บ่เห็นสูตร บ่มีสูตร
บ่มีสูตรบ่ครับ
บาดนี้มันผิดแล้วงง
ครับ
ตาลายลายตา อัน <coughs> ดูก่อนว่าหั่น
ครับพ่อ
อันนี้สูตรอันบน มันออก 44 มันออกล่าง
มันบ่เห็น
มันออกล่าง นะพ่อ สูตรล่างออกบน สูตรบนออกล่าง บาดนี้บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บาดนี้เลยมาเฮ็ดทบทวนเบิ่งอันเด้
ครับ
ใส่หมุน แต่เจ้าของก็ยังหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่
แต่เจ้าของก็ยังบ่
เอฟซีบ่เห็นนำดอกพ่อ มันตัวน้อย เออตัวน้อย
สร้าง สร้างมันเอาใหม่ เอาใหม่
เอาพ่อเขียนให้ใหม่ เอาใหม่งวดนี้
เอาใหม่
นะครับ ผู้ใดก็ว่าพ่อศักดิ์สูตรนอนมานะครับ ต้องนอนดิพ่อ
นอน
ต้องนอน
มื้อนั้นพ่อนั่งเขียนมันเลยบ่เข้า
อ๋อ แล้วก็นอนแล้วมื้อนั้น
แม่นอยู่บ่
เออ นอน
โอ้ นอนบ่ มันใกล้สิเบิดปีเบิดเดือนแล้ว มันเปลี่ยนแปลงได้ละบาด
มันหลายโพดพ่อ
มันมนมันหลาย อัน
เห็นนำบ่พี่น้อง
บนหรือล่างบนหรือล่าง
โอ้ มันตัวน้อย
บน บน อันนี้งวดแรกเข้าอยู่ เก้ากลับ
ครับ
กลับ อันนี้บ่กลับ เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คัน 25 ตัวนี่
ครับ
5 25 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 มันเข้า 28 29 30 นี่ไปแล้ว ไปล่าง
ครับ
บนไปล่าง บาดนี้เข้าบน
ครับ
บาดนี้เข้าล่าง
ครับ
บนกลับ งวดนั้นสาม งวด 5 57 เข้า งวดอัน 7 นี่
งวดนี้ไป งวดนี้ไปล่าง
ไปล่างอันนี้
นี่ 89 นี่
89
นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ
89 ไปล่าง
แม่นพ่อเพิ่นให้สูตรนี่
เออ นั่นละ
8 กับ 9 ให้บน
แต่กี้เข้ายาว เข้ายาว เข้ามายาว
8 กับ 9 นะครับ นี่ครับ
มา 10 เข้าบนล่าง
10 บน 8 หน่วยบน 9 ผันมาล่าง เอางวดนี้พ่อบัดนี้
งวดนี้เอางวด
เพราะว่าตัวนั้นตัวน้อย เพิ่นบ่เห็นนำ
อันน่ะ ย่านได้เอาแว่นขยายมานำอยู่ <laughs> ตัวน้อยแฮะ
เอาต้องนอนเด้อพ่อ
เอาอันนั้น หยิบอันนั้นมา
เอาอุปกรณ์
มา เอาอุปกรณ์
อุปกรณ์ท่านผู้ชม
อุปกรณ์คือหมอน
เอา
เอาพ่อเอา ครับ มีดมา
เมบ เมบเป็นเมบ
เมบเป็นเมบ
ใช่เหรอ เอา บ่อยู่นี่
เห็นบ่ล่ะ คนละเล่มบ่ เอาพ่อหันหน้าพี่นะพ่อ นี่
ลืมสูบแล้วบัดนี้ นี่ก็สิเมบใส่ยักอยู่ใส่ 17
ครับ มกรา 67 นี่ เอาท่านผู้ชม
ใส่ละหาอีกก็นะ อ๋อ
เห็นแล้วเนาะครับบัดนี้
หน่วยล่าง โอ้ หน่วยบน
หน่วยบน
10 2 3 5
2 หรือ 1 พ่อ
1 2 5 เออ แต่สร้างมันโลผิด
13 มันบ่
เป็น 10
135
135 10 บน
135 10 บน
หน่วย เฮ็ดเอาเท่านี้งวดนี้ หน่วยบน
เอา 47 โอ้
47 อันนี้ 47 เข้ามา 24 งวด
ครับ หน่วยเห็นบ่
หน่วยบน เข้ามา 24 งวดที่เดินตามบ่งวดนี้
ครับ
ประกบ เด่นไปเลย
เด่นบน
เด่นบน 14 17
ครับ
34 37 54 57
ครับ หกคู่เท่านั้น
หกคู่เท่านั้น
สีแดงนะพ่อ
สีแดง สีแดง ที่นี่สีแดง อันนี้บนล้วนๆ
ครับผม
ที่เดินตามบ่
37 34 ตัดรถพ่อ แม่นคืออยู่ 54 นี่
ทั้งกาทั้งตัด
โอ้ คือเหลือแต่ 34 37 57 เท่านั้นเนาะบาดเนี่ย เน้น 37 ท่านผู้ชม
37
ครับ
บ่คัก เอา
เน้น 37 กับ 57 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
57
34 นี่ตัวรอง ตัวกันซื่อ
37
ล่างบัดนี้
ล่าง ล่าง
เน้นตรงๆ แม่นบ่นี่พ่อ
แม่น แม่น เน้นตรงๆ โอ้ ใส่นอน ล่าง
ตา ยาวๆ คือดีแท้พ่อ
ล่างยาวๆ
เบิ่ง โอ้ เขียนตัวน้อยตา พ่อศักดิ์มันดีนะ
สามตัวมาตัว
ครับ
บาดนี้ตัวนี้มันบ่ผิด แต่ว่าตัวนี้ผิดเทื่อหนึ่ง ผิดเทื่อหนึ่งแล้ว แต่สามตัวนี้บ่ผิดบาด
ครับ
ตัวนี้ผิด เด่นที่ 3
ครับ
เลขสองสูตร โอ้ เด่น 3 กับ 4
ครับ
มันออก 36 อันนี้ผิด อันนี้ผิด
ครับ
อันนี้ตัวเดียว
วิ่งล่าง 3 ตัวเดียว
ล่างสามตัวเดียว
โอ้ ครับผม
สูตรคือว่าคือหมู่เนาะบาดเนี่ย
ล่างสามตัวเดียว ใช่ละ เอาซุ่ม เอาหาอีก
เด่น
เด่นล่าง
เด่นล่าง
บ่เบิดเว้ย ซุ่มตัวประกอบมันบ่เบิดเลย
ครับ 33
3 3 5
33 35 36
63
โอ้ กลับให้นำ
7 นี่
73 ตัวบ่
ตัวนี้มัน
ตัวใดอะพ่อ
เขียนผิดแล้ว
เก้า พ่อก็เขียน 3 ข้างหน้าก็ได้
37
ครับ
83 39
ครับ
93
โอ้ กลับให้นำ <coughs> คือยาวดาดฟาดแต่ละพ่อ
สงสัย ตัวสงสัย
36 63 39 93 เท่านั้นตัวเน้น ตัดบ่บาดนี่ ตัด 33 35 83 โอ้ ตัดสองอันพุ้นละ 83
73 37 นี่เด้พ่อ 37 นี่เด้
37 37 ก็ตัดอยู่
ตัดอยู่บ่พ่อ
37 บ่กล้าพา
บ่กล้าพา แต่ว่าอาจจะมาตัวรองได้
สงสัยตัวรองได้
ตัวมาตัวรองได้
แต่ที่แน่ๆ คือสาม สองตัวนั่นล่ะ
ครับ
สองตัว สองตัวนั่นล่ะ แน่นแน่นโลด
ครับผม
อันนี้ดีนี่ อันนี้หน่วยบนดี
4 กับ 7 มาหน่วย
4 กับ 7 มาหน่วย
ครับผม
ไล่ดูแล้วก็สิฮู้ว่าดี
เอา บาดนี้ท่านผู้ชมนะครับ ให้เห็นชัดๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ไล่ดูแล้ว ได้ดูแล้ว มันจะสองตัว สามตัว สองตัวมาตัว
ครับ
4 งวด 4 น่ะตัวเดียว
ครับ
โอ้ บ่เห็นดอกพ่อ มันตัวใหญ่
ตัวน้อย
4 ตัวเดียวหน่วย
วิ่งล่าง วิ่ง 3 เนาะพ่อเนาะ
วิ่ง 3
วิ่งล่าง
บนบ่มัน
3
ได้บน
นะครับผม
มั่นใจล่างบ่พ่อ
มั่นใจล่าง
เด่นบนเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบน ชุดบนมี 14 17 34 37 54 57 พ่อเพิ่นเน้นให้ 37 กับ 57 เน้นสองคู่นะครับ ชุดบน
สอง
นะครับ ตัวรองคือ 34 พ่อเพิ่นตัด 14 17 ตัด 17 ออก 17 งามดีพ่อ กับ 54 54 นี่พ่อตัดอยู่ครับ มายาก
หนึ่งตัดหลัก 10
อันนี้เด่นล่าง อันนี้หลัก 10 10 บนมี 1 3 5 หน่วยบนมี 4 กับ 7 นะครับ วิ่งล่าง วิ่ง 3 3 3 33 35 36 63 37 83 39 93 พ่อเพิ่นเน้นให้สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ 36 63 39 93 นะครับ 37 นี่กันไว้ ไม่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ 37 อันนี้ 37 นะครับ 37
บนนี่
เขียนไว้นี่ อ่ะ 37 เอา นี่ครับ 37 แต่ว่าบ่ได้ตัด เน้นคือ 36 63 3993 นะครับ แคปหน้าจอ บนล่างพ่อศักดิ์เน้นให้สองคู่ เห็นชัดป่ะพี่น้อง บ่ได้เขียนใหม่ให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาของพ่อศักดิ์นี่แหละจังขังนะครับ เอาขอบคุณพ่อศักดิ์นะพ่อเนาะ กับสุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ ปีใหม่ รวยๆ เฮงๆ ให้ได้เฮนะ ต้น
เขียนให้เขาว่างั้น เขาขอนอน
เขียนอันไหนพ่อ
งานก็เขียนอันสูตรนี่ละ
เขียนสูตรนี่ให้บ่
เขียนสูตรนี่แล้วมันออกกัน 8 มันออก 89 ล่าง
ครับ
ของสูตรของเขาน่ะเด้
นี่ ของเก่านี่
นี่ละ นี่ละ นี่ละ
นี่ของเก่า
ของเก่าน่ะ
นะครับ ของเก่าพ่อ บนมาล่างนะพี่น้องเด้อ หลัก 10 คือ 9 หลักหน่วยคือ เอ้ย หลัก 10 คือ 8 หลักหน่วยคือ 9
ซุมตัดมันก็บ่มา
ซุมตัดบ่มา อันนี้ตัดหลัก 10 หนึ่งออก
แม่นแม่น
เหลือแต่ 3 กับ 5
ประกบในสูตรของเขาอยู่
ครับ
หนึ่งนั่นดับแล้วหลัก 10
เอาได้เฮแล้วพ่อเนาะ
เด่นคือตัวเดียวนี่ล่ะ ตัวเด่นคือ 3
3 เอา 3 เด่นบนเด่นล่างเลยตัวพ่อเนี่ย
เออ มันไปทำนองนั่นล่ะ
เอา
ตัวนี้ แม่นแม่นตัวนี้ล่ะนี่
ครับ
โอ้ย มันเด่น 3
วิ่งไหนถ้าบนวิ่งไหนนี่
บ่ปานใด
บ่ปานใด มีทั้ง 3 ทั้ง 5 แต่ว่าล่างนี่คือเด่น 3 เลย
แม่น
เอาล่างเด่น 3 เลย
แล้ว
เอาขอบคุณพ่อศักดิ์นะครับ ปีใหม่นี่ ขอบคุณ พาเอฟซีได้เฮแล้วพ่อเด้อนะครับผม จะได้โชคใส่ปีใหม่
โชคใส่ปีใหม่
อุ้ย ก่อนเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์
ครับ เอาขอบคุณครับผม ครับ สวัสดีครับ
ร่ำ